ตอนนี้นะคะทางด้านพฤกษานะคะ เตรียมที่จะทวงแชมป์นะคะความเป็นเบอร์หนึ่งค่ะ ตรงนี้คุณเทิดศักดิ์มองว่าพฤกษาจะเป็นอย่างไรคะในปีนี้คะ
ครับปีนี้ต้องถือว่าเป็นปีทองอีกปีหนึ่งของพฤกษานะครับ
ยังเป็นได้อยู่นะคะ
ใช่ครับถ้ามองในแง่ผลประกอบการเรื่องทำกำไรนะครับต้องถือว่าเป็นปีทองจริงนะครับเหตุผลเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพฤกษาสร้างยอด
ค่ะ ค่ะ
presale นะครับแล้วก็สะสม
ค่ะ
backlog ไว้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับอย่างปี ห้าห้า ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
presale ทำได้ตกประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้าน
อืมค่ะ
โตขึ้นมาแบบจากปีก่อนหน้านี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้าไปมองตัวเลข
ค่ะ
backlog นะฮะตอนสิ้นปี
ค่ะ
ห้าห้า เนี่ยพฤกษามี backlog ค้างอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ
นะครับแล้วในบรรดา backlog สามหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยมันมีคอนโดอยู่ เจ็ด โปรเจกต์
อืมค่ะ
นะครับซึ่ง เจ็ด โปรเจกต์ตรงนี้เนี่ยถ้ามองเฉพาะมูลค่า backlog นะฮะตกประมาณ เก้าพัน ล้านเศษๆเนี่ยมันจะถูกยกมาบันทึกรายได้ในปี ห้าหก แล้วถ้าบวกสต็อกเข้าไปด้วยเนี่ยก็แปลว่าอย่างน้อยๆคอนโดมิเนียมที่จะมาบันทึกรายได้ในปี
อืม ค่ะ
ห้าหกเนี่ยนะฮะไม่น่าจะน้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ค่ะ
นะครับทีนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือส่วนของการพวกแนวราบนะครับปกติเนี่ยพฤกษานะครับเขาทำได้อยู่แล้วไตรมาสหนึ่งเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สี่พัน ห้าพัน ล้านนะครับเพราะฉะนั้นอีกประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน สองหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยจากแนวราบผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบวกสองตัวนี้เข้าด้วยกันก็แปลว่าเป้าหมายรายได้ปี
ค่ะ
ห้าหก ของพฤกษาเนี่ยมันจะถูกขยับขึ้นไปนะครับถึงประมาณ
ค่ะ
สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับซึ่ง
อืมค่ะ
backlog เอ่อแล้วก็ตัวรายได้ที่ขยับขึ้นแบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะทำให้กำไรของพฤกษาในปี
ค่ะ
ห้าหก เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทะลุ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านขึ้นไป
ค่ะ
นะครับนี่ก็ถือว่าเป็น
ถ้าอย่างนี้
new high ของกำไร
แล้วในปีห้าห้าเท่าไหร่คะจะจบที่เท่าไหร่แล้วก็ปีห้าหกเท่าไหร่คะ
ปี ห้าห้า เนี่ยเราคาดการรายได้นะครับตกประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับแล้วก็ตัวกำไรนะครับอยู่ที่
ค่ะ
สามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านนะครับส่วนปี ห้าหก นะครับเราคาดการรายได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านนะครับแล้วก็ตัวกำไรเนี่ย
ค่ะ
ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน
อืมค่ะเห็นการเติบโตเลยนะคะว่ามีในเรื่องของ backlog แล้วก็ยอด presale เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วย
ครับ
ตรงนี้ค่ะเขามองในเรื่องการจับตลาดปีนี้อย่างไร ถ้าเกิดมองยุทธศาสตร์ของทางด้านพฤกษานะคะ ก็ยังเน้นคอนโดแล้วก็แนวราบก็ไม่ทิ้ง
ครับ
แต่คู่แข่งก็มาจ่อลดต้นคออยู่แล้ว
ครับ
จะทำอย่างไรดีคะ
ครับ น้ำหนักของตัวแนวราบในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีมากกว่านะครับส่วนคอนโดมิเนียมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วน่าจะออกมาในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะว่าถ้าดูแผนการเปิดตัวโครงการใหม่เนี่ยปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าหก เนี่ยพฤกษาค่อนข้างจะก้าวแรงมากนะครับจะเปิดทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
โปรเจกต์
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นคอนโดมิเนียม สิบสาม โปรเจกต์มูลค่าโครงการรวมๆเนี่ยน่าจะ
ค่ะ
ห้าหมื่น กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แปลว่าคาดหวังยอดขายที่สูงด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าดูสถานะโครงการตอนสิ้นปี
ค่ะ
ห้าห้า นะครับก็มีไม่น้อยนะครับมีของเดิมอยู่แล้วเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด โปรเจกต์
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มูลค่าเตรียมขายก็ค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป้าหมาย Pre-sale ที่วางไว้เนี่ย สามหมื่นห้าพัน นะครับผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาก็น่าที่จะทำได้เหมือนกัน
ค่ะแล้วในเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็เน้นต่างจังหวัดเริ่มมากขึ้นด้วยทุกคนพุ่งเป้าไปที่หัวเมืองสำคัญในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ตรงนี้ส่งสัญญาณอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ครับก็จริงๆผมมองว่ามันเป็นเทรนด์อันนึงในการที่มันต้องก้าวไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าลำพังเองเนี่ยตลาดในกรุงเทพปริมณฑลตอนนี้ต้องยอมรับว่าเหลือแต่
ค่ะ
developer รายใหญ่
ค่ะ
เท่านั้นเองรายเล็กรายกลางผมว่าแทบจะหายไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อกินกันค่อนข้างจะเต็มแล้วแล้วตลาดในกรุงเทพปริมณฑลก็ไม่ได้โต
ค่ะ ค่ะ
แรงเหมือนกับเป้าหมายที่วางไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งจำเป็นต้องขยายฐานออกไปในตลาดต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วตลาดต่างจังหวัดเองเนี่ยตัวเศรษฐกิจต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็โตนะครับประชากรก็มีกำลังซื้อแล้วก็มีที่ดินเนี่ยที่ยังไม่ได้แพงมากนะครับถึงแม้ว่าหลังๆเนี่ยจะขึ้นมาเร็วก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นรูมในแต่ละคนที่จะไปต่างจังหวัดนะครับอาจจะเริ่มมาคนที่ไปก่อนดั้งเดิมเนี่ยนะครับก็จะมีศุภาลัยนะครับมีแลนด์แอนด์เฮาส์อันนี้เข้าไปก่อนหน้านี้แล้ว
อืมค่ะ จะถีบตัวกันไปแล้วนะค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังๆเนี่ยก็จะมีทุกเจ้าตามไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับมีแสนสิริมีพฤกษา
ค่ะ
มี แอล พี เอ็น มีไลมอนแลนด์ใครต่อใครเนี่ยไปต่างจังหวัดกันหมดซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าในช่วงปีสองปีข้างหน้าเนี่ยตลาดนะครับยังพอมีแรงที่จะดูดซับไปตัว
ค่ะ
supply ที่ออกมาได้อยู่นะครับเพราะนั้นก็ยังถือว่าเป็น
ค่ะ
potential ในช่วงปีสองปีข้างหน้าครับ
จุดเด่นสำหรับพฤกษาในมุมมองของคุณเทิดศักดิ์มองว่าจุดเด่นของเขาในการไปตีตลาดในต่างจังหวัดมีอะไรบ้างคะ และความแข็งแกร่งเขาอยู่ตรงไหน
ครับ ครับผมคิดว่าจุดแข็งของเขาเนี่ยคงมีอยู่สองเรื่องนะครับอันแรกเนี่ยผมคิดว่าแบรนด์นะครับที่พฤกษาสร้างมาตอนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันน่าจะเป็นอะไรที่ติดตลาดมากพอสมควรนะครับเวลาลุกตลาดออกไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับใครก็ตามที่แบรนด์นะครับมันติดตลาดอยู่แล้วอย่างแสนสิริหรือพฤกษาแลนด์แอนด์เฮาส์ใครต่อใครที่ไปเนี่ยนะครับมันมีความได้เปรียบในเรื่องการการตลาดในเรื่องการสร้างความน่าเชื่อถือนะครับและอีกเรื่องนึงเนี่ยจุดเด่นของพฤกษาผมคิดว่าเป็นเรื่องของการบริหารงานก่อสร้างนะครับเพราะว่าพฤกษาเนี่ยต้นกำเนิดก็มาจากการทำงานก่อสร้างอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาใช้ skill ตัวนี้แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆซึ่งผมเชื่อว่าเทคโนโลยีตอนนี้ในการก่อสร้างของพฤกษาน่าจะเร็วนะครับอย่างเช่นแนวราบตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ระยะเวลาจากจุดที่ซื้อนะครับจนถึงที่ส่งมอบบ้านลูกค้าเนี่ยรอบธุรกิจสั้นมากเลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดวันแค่นั้นเอง
ถือว่าเร็วนะคะ
นะครับต้องถือว่าเร็วนะครับเพราะฉะนั้นจุดแข็งตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่ช่วยเขาในอนาคตครับ
ค่ะ และในเรื่องของต้นทุนค่าแรง สามร้อย บาท ตรงนี้กระทบเขามากขนาดไหน ทำให้ margin ตรงนี้หายไปมากน้อยขนาดไหนคะ
ถ้ามองตามสัดส่วนนะครับผมคิดว่าภาพรวมของ Developer เนี่ย
ค่ะ
ค่าแรงขึ้นไม่ได้กระทบอะไรมากมายนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงมากกว่าคือแรงงานที่ขาด
อืม ค่ะ
ไม่ได้กลัวแพง
ไม่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาเพิ่ม
แต่กลัวขาด กลัวขาดมากกว่ากลัวแพงครับจะเป็นแบบนั้นแล้วก็อีกอย่างถ้าเราไปดู
ค่ะ
gross profit margin หรือว่ากำไรขั้นต้นย้อนหลังนะฮะของ
ค่ะ
developer เนี่ยถ้าดูค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าต้นทุนสวิงแค่ไหนเนี่ยเขาสามารถบริหารจัดการได้อยู่ในช่วง สามสิบ สี่ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
ค่ะ
โดยค่าเฉลี่ยเกือบตลอดเวลา
ก็ถือว่าเก่งนะคะสำหรับ
นะครับเพราะฉะนั้น
developer ของเราวันนี้
ใช่ครับขีดความสามารถในการผลักต้นทุนไปสู่ลูกค้าเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีมากครับ
ค่ะ อืมค่ะ และปัจจัยเสี่ยงสำหรับพฤกษาล่ะคะ เมื่อมีการออกโครงการเยอะขนาดนี้ มองเรื่องของฐานทุนเขาแข็งแกร่งเพียงพอกับการลงทุนขนาดนี้หรือเปล่าคะ
ครับ ฐานทุนผมมองว่ากลับมาดีขึ้นเยอะมากนะครับคือเขามีการเพลี่ยงพล้ำไปมากพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะครับในช่วงที่เจอเหตุน้ำท่วม
ค่ะ
ปลายปี ห้าสี่ ตอนนั้นเนี่ยทำให้ gearing มันสูงขึ้นที่สูงขึ้นเป็นเพราะว่าตัวโครงการแนวราบซึ่งควรจะบันทึกรายได้ในช่วงไตรมาสสี่ปี
ค่ะ
ห้าสี่ เนี่ย
ค่ะ
มันบันทึกรายได้ไม่ทันนะครับเพราะว่าเจอเหตุน้ำท่วมนะครับเมื่อบันทึกไม่ทันปุ๊บ cash flow เข้าก็ไม่มีนะครับขณะเดียวกันขาออกเนี่ยยังเกิดขึ้นตลอดก็ต้องมีการก่อหนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะ มี ค่ะ
gearing ทะลุหนึ่งขึ้นไป
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยพอดีมาในโซนน้ำท่วมมันกลับมาบ้านที่ขายไว้เริ่มโอนได้นะครับยอดขายใหม่เริ่มกลับมาด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้ gearing ดีขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ล่าสุดเนี่ย net gearing อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดแปด กว่าๆแค่นั้นเอง
กำลังสวยนะคะ
นะครับต้องถือว่าค่อนข้าง safe นะครับเพราะว่าค่าเฉลี่ย
ค่ะ
industry เนี่ยประมาณหนึ่ง
ก็เท่ากับไม่ต้องออกหุ้นกู้หรือว่าเพิ่มทุน
ครับ การเพิ่มทุนผมคิดว่าไม่จำเป็นแต่ว่าการออกหุ้นกู้เนี่ยอาจจะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะรีไฟแนนซ์หรือว่าการปรับต้นทุนของเงินหรือว่าการปรับระยะเวลาของเทอมการชำระหนี้ให้เหมาะสมแค่นั้นเอง
ค่ะ และการลงทุนในต่างประเทศล่ะคะ เป็นโอกาสและความเสี่ยงพร้อมๆกันด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผมคิดว่าอยู่ในช่วงการทดลองตลาดมากกว่านะครับเพราะว่าที่ไปต่างประเทศตอนนี้เนี่ยก็มีที่อินเดียนะครับอันนั้นก็ไปก็อยู่ระหว่างการ
ค่ะ ค่ะ
operate ก่อนหน้านี้ไปมาลดีฟออกมาก็ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็เวียดนามนะครับก็คงเป็นอะไรที่เตรียมรอดูปีนี้นะครับว่าจะก้าวไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมคิดว่าเป็นช่วงของการทดลองมากกว่าในการที่ดูว่าระบบการทำงานมันมันไปได้ไหมสำหรับต่างประเทศระบบการก่อสร้างระบบการบริหารต่างๆนะครับ
ค่ะ ไม่ success อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะมาดู Dividend Yield ของเขาหน่อยนะคะ ว่าน่าสนใจขนาดไหนนะคะ ถ้าเกิดมองเรื่องของกำไรมีการเติบโตต่อเนื่องแต่ปี
ครับ
ห้าห้า และ ห้าหก ในเรื่องของการจ่ายปันผล หุ้นพฤกษายังเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลน่าดึงดูดไหมคะ
ถ้ามอง dividend yield ผมมองว่าพฤกษายังไม่โดดเด่นนะครับเพราะว่าราคาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
dividend yield นะครับผมคิดว่าไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะครับถือว่าค่อนข้างจะต่ำใช่ครับ dividend yield ต่ำอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังอยู่ในช่วงของการ
ยังต่ำกว่าเงินเฟ้อของเราด้วยนะ ค่ะ
growth อยู่
ค่ะ
นะครับเมื่อ growth แรงๆนะครับเวลาจ่ายปันผลเนี่ยอัตราที่เรียกว่า dividend payout ratio อาจจะไม่สูงมากนัก
อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ yield ค่อนข้างจะต่ำหน่อย
ค่ะอย่างนี้มาดูราคานะคะ
ครับ
เพราะว่าพฤกษาเป็นหุ้นที่ถือได้ว่าอยู่ในกลุ่มท็อป สิบ ของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แต่ราคาหุ้นอาจจะไม่ได้ไปหวือหวาเหมือนกับทางด้านหุ้นของบริษัทอื่นที่ก่อนหน้านี้ไปกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้มองมุมมองของทิศทางราคาหุ้นอย่างไรบ้างคะคุณเทิดศักดิ์
ก็ถ้ามองตัว fair value สำหรับตัวพฤกษาเนี่ยนะครับเราทำ
ค่ะ
pricing ไว้ที่ พี อี สิบสอง เท่า
ค่ะ
นะครับซึ่งที่ พี อี สิบสอง เท่าเนี่ยจะให้มูลค่าเหมาะสมนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดศูนย์แปด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้เนี่ยถือว่ามาอยู่ที่ fair value ที่เราคาดการณ์นะครับแล้วก็ถ้าดู performance ของหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ช่วงปลายปี ห้าสี่ ต่อเนื่องต้นปี ห้าห้า เนี่ยเป็นช่วงที่ดูแล้วแย่ที่สุด
ค่ะ
ลงไปต่ำมากที่สุดหลังจากนั้นก็ค่อยๆฟื้นมาเรื่อยๆแล้วก็ฟื้นแรงมาตั้งแต่หลังเดือนเมษาปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่ายังแนะนำซื้ออยู่หรือเปล่าคะ
ก็ตอนนี้เราแนะนำแค่ถือครับเพราะว่าราคาขึ้นมาแตะที่
ค่ะ
fair value ที่เราวางไว้
ค่ะ
ครับ
นักลงทุนได้ราคาเป้าหมายของ PS แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้องติดตามนะคะกับปัจจัยบวกลบค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของยอด backlog และก็ presale ในปีนี้ที่ทุกค่ายนะคะ ต่างแข่งขันกันอย่างรุนแรงค่ะ นักวิเคราะห์ของกลุ่มอสังหาของเราวันนี้นะคะ คุณชาตรีศรีสมัยเจริญค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.กรุงศรีสวัสดีค่ะ คุณชาตรี
สวัสดีครับ
ค่ะ แนวโน้มของทางด้านพฤกษานะคะวันนี้ประกาศกร้าวจะกลับมาทวงคืนแชมป์ทำได้จริงหรือเปล่าคะ
ครับ ครับก็ก็อันนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับว่าแนวโน้มการขายของผู้ประกอบการรายใหญ่แต่ละรายในปีนี้เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วแนวโน้มการเติบโตของเขาล่ะคะเอาเฉพาะของทางด้านพฤกษาก่อนหลังจากที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วปี ห้าหก นี้ก็ตั้งเป้าตั้ง เจ็ดสิบ กว่าโครงการที่จะเปิดตัวนะคะ แล้วก็ส่งมอบตรงนี้มองว่าอย่างไรบ้าง
ครับก็จากย้อนกลับไปตอนปีห้าสี่นะครับที่เกิดภาวะอุทกภัยตอนนั้นเนี่ยผู้ประกอบการรายใหญ่ส่วนใหญ่ก็ได้รับผลกระทบกันค่อนข้างทั่วหน้านะครับก็ต้องยอมรับว่าพฤกษาเองก็เป็นถือว่าได้รับผลกระทบมากที่สุดนะฮะจัดว่าจัดว่าแบบนั้นได้เลย
ค่ะ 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 อันดับหนึ่งเลยวันเถอะ
นะครับอ่าฮะครับอ่าแต่พอมาถึงปีห้าห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะก็ การเปิดโครงการใหม่ของพฤกษาเองเนี่ยก็ชะลอตัวลงนะครับตอนนั้นเหลือทั้งปีเหลือประมาณแค่
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน ล้าน
ค่ะ
บาทนะครับปีนี้เนี่ยการเปิดโครงการใหม่เนี่ยก็แน่นอนโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตามตามภาวะของอุตสาหกรรมโดยรวมด้วยก็ต้องเปิดในลักษณะเชิงรุกมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เยอะขึ้นกว่าเท่าตัวนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทสำหรับปีนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็โครงการอย่างที่บอกว่าจะรุกต่างจังหวัดด้วย ตรงนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของแต่ละอสังหาริมทรัพย์ที่จะบุกนะคะ พฤกษานี้มีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรบ้าง
ประการแรกนะครับพฤกษาเองปีนี้ก็ต้องเปิดโครงการต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับตามภาวะอุตสาหกรรมโดยรวมตามคู่แข่งด้วยนะครับเป็นเป็นเป็นแนวโน้มเดียวกันนะครับซึ่งซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พฤกษาเองเนี่ย ถือว่ามีจุดเด่นในเรื่องของการเจาะตลาดโดยเฉพาะระดับ low end ถึง medium end นะครับซึ่งจุดเด่นตรงนี้เนี่ยเอาคงจะเอาไปใช้ในตลาดต่างจังหวัดได้ค่อนข้างได้เป็นอย่างดี
ค่ะ ก็ถือได้ว่าเขาเป็นผู้นำในเรื่องของตลาดแนวราบอยู่แล้ว
นะครับ ครับ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะแข่งขันได้
ครับโดยเฉพาะกลุ่มโครงการทาวน์เฮาส์นะครับ
ค่ะ
หรือคอนโดมิเนียมระดับที่ที่ไม่แพงมากนัก
อย่างนี้เจ็ดสิบ
ครับ
กว่าโครงการรวมทั้งเป้าหมายน่าจะได้สิคะถ้าอย่างนี้
ก็อันนี้ในในช่วงต้นปีนะครับอาจจะอาจจะยังไม่ได้เปิดบุกหนักอะไรมากนักนะครับคงจะเห็นตั้งแต่ช่วง
ค่ะ
ปลายไตรมาสหนึ่งเป็นต้นไป
ค่ะ การที่พฤกษาจะทัวร์เบอร์หนึ่งใช้กำลังภายในอะไรบ้างคะกว่าจะทำได้
ประการแรกนะครับก็คงจะต้องเปิดโครงการได้ตามที่ที่กำหนดไว้นะครับตามแผนงานของบริษัทนะครับซึ่งเราก็คงจะเห็นตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
ปลายไตรมาสหนึ่งเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับประการที่สองก็คือการเร่งยอด Pre-sale นะครับ
อืม
ก็อย่างปีนี้เองเนี่ยก็ตั้งเป้ายอด Pre-sale ไว้ไว้ในระดับที่สูงกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีนี้ปีนี้ก็ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับก็คงจะต้องมีมี
ค่ะ
กลยุทธ์ ในการที่จะผลักดันนะครับโดยเฉพาะจุดผลักดันโครงการที่เป็นจุดแข็งของเขาหลักๆทั้งทาวน์เฮาส์แล้วก็คอนโดมิเนียมระดับ low end ถึง medium end
ค่ะแล้วมองนี้ในเรื่องการเติบโตเชิงรายได้หรือว่าตัว
ครับ
backlog นี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในปีนี้นะครับผมคิดว่าพฤกษาเองเนี่ยเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีแนวโน้มผลประกอบการเติบโตที่สูงกว่า
ค่ะ
รายใหญ่ด้วยกันนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นฐานที่ต่ำในปีที่แล้ว
ค่ะ
นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีการมีเจตนาชัดเจนที่ต้องการที่จะฟื้นฟื้นธุรกิจนะครับโดยโดยการสร้างอัตราเติบโต
ค่ะ
นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยผมคิดว่ากำไรสุทธิเนี่ยโตได้อย่างน้อยก็ประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ แล้วคู่แข่งล่ะคะ ถ้าเกิดมองงี้ คู่แข่งเองก็เป็นจุดสำคัญสำหรับพฤกษาจะมีในเรื่องของการแข่งขันรุนแรงมากขึ้นด้วยไหมคะ
ปัจจุบันนี้ผมมองว่าตลาดคอนโดมิเนียมระดับ low end
ค่ะ
นะครับถึง medium end เนี่ยอาจจะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นโดยเฉพาะในทำเลที่ เปิดใหม่นะฮะโดยเฉพาะประเภทพวกระบบขนส่งมวลชนเพิ่งไปถึงนะฮะใกล้จะเปิดอย่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหรือว่าสายสีม่วงนะฮะครับผมทำเลเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีการแข่งขันที่ที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับคอนโดมิเนียมก็จะไปเกาะ
ค่ะ ค่ะ กำลังบูมเลยนะค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถไฟฟ้าในแนวนี้แล้วก็จะเป็นคอนโดมิเนียมที่เริ่มไปก็จะเป็นระดับพวก low end ถึง medium end ครับ
อย่างนี้เขาต้องรีบไปหาพื้นที่ทำเลทองเพื่อทำโครงการเลยสิคะท่านี้
ก็เป็นผู้ประกอบการทุกรายนะครับที่ที่ที่มุ่งหน้าไปทางนั้นครับ
ที่มุ่งหน้าไป อย่างนี้ต้นทุนมาแล้ว ค่าที่ดิน ค่าก่อสร้าง
ครับ
พฤกษานี้ได้เปรียบหรือเปล่าคะ
ประการแรกก็คิดว่าเขามีเทคโนโลยีในการก่อสร้างนะครับที่ค่อนข้างที่จะล้ำหน้ากว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดแข็งข้อหนึ่งในการควบคุมต้นทุนการก่อสร้างที่ได้ได้ได้ดีกว่าผู้ประกอบการรายใหญ่อื่นๆครับ
และที่ดินล่ะคะ ประเด็นเรื่องราคาที่ดินที่ขยับสูงทุกวันนี้
ต้นทุนที่ดินโดนกันทั่วหน้านะครับไม่ไม่ไม่นับไม่นับเฉพาะพฤกษาคนเดียวผู้ประกอบการรายใหญ่ทุกรายรายเล็กรายกลางได้รับผลกระทบแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับการบริหารการจัดซื้อที่ดินของผู้ประกอบการรายใหญ่แต่ละรายนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เมื่อกี้บอกแล้วค่ะว่าต้นทุนด้านหนึ่งทางด้านพฤกษาก็ควบคุมได้เพราะเขาเป็นผู้ประกอบการในเรื่องของการก่อสร้างมาก่อน
ครับ
ตรงนี้ถือเป็นจุดเด่นให้กับทางด้านพฤกษาด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นจุดเด่นแน่นอนนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
gross profit margin ของพฤกษาเองเนี่ยถามบอกว่ามีการเคลื่อนไหวขึ้นลงไหมก็มีนะครับแต่ถามบอกแต่ไม่ได้ผันผวนรุนแรงจนถึงเป็นที่น่าตกใจ
ค่ะ
นะครับถือว่า track record ย้อนหลังเนี่ยก็ค่อนข้าง proof พอสมควรว่าว่าว่ามีความสามารถในการควบคุมต้นทุนงานก่อสร้างได้ค่อนข้างดีครับ
ค่ะดูแล้วกำไรกลมๆนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
กำไรที่เราคาดการไว้นะครับสำหรับปีนี้เนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
สี่พันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ
สี่พันเจ็ดร้อย ล้านค่ะกับปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ปิดไปแล้วประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่ออย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเราคาดการไว้ที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านครับ
อืมค่ะก็ถือเป็นการเติบโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าอย่างนี้
ก็ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับพฤกษาและปัจจัยสำคัญนะคะในเรื่องอย่างที่บอกว่าต้นทุนก็ควบคุมได้แต่มีปัจจัยในเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศอันนี้ทุกคนมองนะคะว่าพฤกษารวยไปต่างประเทศก่อนใครเลยและ
ครับ
จะสำเร็จและประสบความสำเร็จกลับมาติดไม้ติดมือเรื่องกำไรด้วยหรือเปล่าคะ
อืมก่อนเอ่อโครงการในต่างประเทศนะครับผมยังณปัจจุบันผมยังให้น้ำหนักน้อยอยู่นะครับผมคิดว่าพฤกษานี่ยังยังเป็นผู้ประกอบการที่ยังต้องหวังพึ่งตลาดในประเทศ
ค่ะ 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 อืม
นะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมคิดว่า ต้องจับตามองเนี่ยก็คือตลาดที่เขาจะลุยไปที่ตลาดต่างจังหวัดมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับส่วนในตลาดต่างประเทศเนี่ยปัจจุบันความคืบหน้าอะไรต่างๆเนี่ยยังยังไม่ไม่ คือยังยังไม่มีผลอย่างมีนัยยะสำคัญต่อผลประกอบการโดยรวมของปัจจุบันมากนะ
ก็คือยังไม่ได้บวกรวมไปเป็นข่าวดีให้สำหรับเขานะ
ผมยังให้น้ำหนักน้อย ครับผมแต่คงต้องเป็นปัจจัยที่ต้องดูไกลๆนะครับผม
ค่ะ อืมค่ะเจตีถ้างั้นต้องมอง factor ที่ตอนนี้รุมเร้าอสังหาอยู่ทุกคนมองว่าจะฟองสบู่ไหมถ้าเกิดดอกเบี้ยตอนนี้ใกล้ๆแล้วนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณผู้ชมติดตามชมดูอยู่นะคะจะรู้แล้วว่าดอกเบี้ยไปที่ทางไหนตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญให้เขาอย่างไรบ้างรวมทั้งแนวโน้มในเรื่องของการเติบโตของอสังหาริมทรัพย์ในทุกวันนี้เพราะว่าหมดในเรื่องของในเรื่องของภาษีไปเรียบร้อยแหละ
ครับอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าจะคงที่หรือว่าจะลดลงไปบ้างนี่นะครับแต่ปัจจุบันก็ถือต้องยอมรับว่าเอ่อเป็นอัตราที่ค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เอ่อก็ถือว่าอยู่ในระดับต่ำเพียงพอที่จะสนับสนุนการซื้อบ้านการซื้อที่อยู่อาศัยของประชาชนทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
ดีมานไม่ลดว่างั้นเถอะ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็ ผมก็คิดว่าจะลดหรือไม่ลดเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อต่อการตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัยของประชาชนนักนะครับ
ค่ะ ก็คือปีนี้ยังไงก็ดีมานก็ยังทรงตัวอาจจะสูงขึ้นกว่าเดิมด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ผมคิดว่าณปีนี้ทั้งปีเนี่ยดีมานจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจภายในประเทศเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แทนได้ว่ากลุ่มอสังหาตรงนี้ยังไม่เกิดฟองสบู่นะถ้ามองอย่างนี้
ก็ก็ถ้าดีมานยังดีอยู่ก็คิดว่าคงจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ครับ
ค่ะแนวโน้มทางด้านผลประกอบการมาและปัจจัยภายนอกภายในก็ดีแล้วพฤกษามีอะไรที่ต้องระมัดระวังถ้าเกิดว่าแหมที่ฉันอยากจะลงทุนหุ้นนี้เหมือนเคยๆนะคะว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจมีการเติบโตดีการลงทุนมีอะไรปัจจัยความเสี่ยงบ้าง
ปัจจุบันนี้ต้องผลประกอบการเรื่องของรายได้ปีนี้ทั้งปีนะฮะ
ค่ะ
ของพฤกษาเนี่ยมี backlog รองรับไว้แล้วประมาณสักเจ็ดสิบต้นๆเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต้นๆนะฮะของประมาณการรายได้ที่เราคาดการไว้
ค่ะ
แต่ ก็ต้องติดสิ่งที่ต้องติดตามเนี่ยก็คือยอด Pre-sale
อืม
นะครับของพฤกษาว่าปีนี้เนี่ยจะจะเร่งตัวได้ดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าอย่างเดือนแรกที่ประกาศออกมานี่ก็เกือบเกือบ
ค่ะ
สองพัน ล้านบาทซึ่งมองว่ายังอ่อนอยู่นะยังเป็นตัวเลขที่ที่ที่ยังไม่ไม่แข็งแกร่งทำให้เรา ทำให้เราแบบต้องปรับประมาณการเพิ่มขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นมีการขยับขึ้นอาจจะนี้อาจจะกลับมาดูในเรื่องของเอ่อตัวราคาหุ้นอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับก็ก็คิดว่าผมคิดว่าการเร่งของยอด Pre-sale ที่ที่ในอัตราเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นเนี่ยจะเป็นเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่จะเป็นปัจจัยเร่งราคาหุ้นเช่นเดียวกัน
ค่ะซึ่งตอนนี้ต้นปีต้องดูยาวๆนะเพราะเหลืออีกตั้ง
ครับ
สิบเอ็ดเดือนค่ะที่จะเร่งยอด
ใช่ครับใช่ครับ
Pre-sale
ครับ
นอกจากนี้นะคะในเรื่องของฐานะทางการเงิน เปิดจองยอดตั้งตั้งเอ่อเจ็ดสิบกว่าโครงการและยังมีในเรื่องของการลงทุนต่างประเทศอีกตรงนี้เขาเงินสดเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ สำหรับพฤกษานี่ผมไม่ค่อยห่วงประเด็นเรื่องฐานะทางการเงินนะครับ
ค่ะ
อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนก็ไม่ได้ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ เรื่องของ เรื่องของ การรับกระแสเงินสดจากการขายโครงการที่อยู่อาศัยเนี่ยก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งผมไม่ค่อยห่วงประเด็นนี้นะฮะแล้วแล้วก็ในในประเด็นที่ว่าไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเกือบเกือบ สัดส่วน โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาอยู่ในตลาดในประเทศซะส่วนใหญ่นะครับผมก็คิดว่าทั้งสองประเด็นเนี่ยยังไม่ได้เป็นประเด็นที่ที่ส่งผลกระทบต่อฐานะทางการเงินของบริษัท
ค่ะซึ่งปีนี้นะคะเขาก็ยังเน้นในเรื่องของแนวราบอยู่ใช่ไหมคะถ้าเกิดมองการจากแผนตั้งเจ็ดสิบกว่าโครงการตรงนี้
ใช่ครับแนวราบเกือบครึ่งหนึ่งครับเกือบครึ่งหนึ่งโดยเฉพาะเออเป็นเป็นแนวราบทาวน์เฮาส์นะครับ
ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็น จุดเด่นของเขาเลยนะ
ฮะใช่ทาวน์เฮาส์นี่เกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ
ที่จะถือ ค่ะถ้าอย่างนี้ต้องมาดูนะคะทิศทางของราคามีกองกันว่าเออที่ผ่านมาอสังหาเหมือนกับกลุ่มอื่นๆขึ้นมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
และ PS ก็ยังเติบโตในราคาหุ้นนะคะน้อยกว่าหุ้นตัวอื่นๆตรงนี้เป็นโอกาสให้นักลงทุนด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ผมก็คิดว่าอย่างของหุ้นของ PS เองนะครับที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่าถามถ้าแต่ถ้ามองระยะ
ค่ะ
ยาวสามปีอะไรแน่นอนฮะมันจะเป็นตัวเลขที่อัตราอัตราเติบโตของราคาหุ้นเนี่ยต่ำกว่านะครับแต่ผมคิดว่าในหนึ่งปีในหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยก็มีโอกาสความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะฮะที่ราคาหุ้นของพฤกษาเองเนี่ยจะโดดเด่นได้นะครับตามที่เรียนไปก็คือว่าอัตราเติบโตผลประกอบการเนี่ยน่าจะสูงที่สุดเมื่อเทียบกับรายใหญ่ด้วยกันนะครับประการที่สองเนี่ยถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยการเร่งตัวของยอด
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
Pre-sale เนี่ยก็ต้องเข้ามาเสริมด้วยนะครับ
ต้องดีด้วย ค่ะ
ราคาหุ้นของพฤกษาเองก็มีทิศทางที่ปรับขึ้นมานะครับตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่ที่อยู่ล่างสุดเมื่อตอนเมื่อตอนต้นเมื่อตอนปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผม ประเมินมูลค่าพื้นฐานเขาไว้นะครับที่สามสิบหกบาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็น ซึ่งให้ พี อี ไว้ในระดับสูงที่สุดในประวัติการของเขาเลยที่สิบหกเท่านะครับซึ่งผมคิดว่าแม้ว่าราคาตอนนี้เนี่ยอาจจะอาจจะเข้าใกล้ราคามูลค่าพื้นฐานบ้างแต่ผมก็คิดว่าถ้าราคาอ่อนตัวลงไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะเข้าซื้อหุ้น
ค่ะแสดงว่าตอนนี้ก็ถือให้ถือลงทุนก่อนให้ทยอยสะสมหรือว่าอย่างไรคะ
ผู้ประกอบการรายใหญ่แบบนี้ ก็ ถือถือลงทุนได้ครับสำหรับหุ้นพฤกษา
ที่ราคาสามสิบหกบาท
ครับผม
ค่ะ สำหรับทิศทางการลงทุนในหุ้นพฤกษานะคะทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีระบุนะคะว่าให้ทยอยซื้อได้แต่ให้ติดตามประเด็นสำคัญในเรื่องของยอด Pre-sale ค่ะว่าจะเร่งตัวได้มากน้อยขนาดไหนเมื่อเทียบกับคู่แข่งในปีนี้นะคะ เห็นแล้วนะคะว่าการเติบโตของพฤกษาในวันนี้จะไปที่ทางไหนจากการเติบโตในต่างจังหวัดและกรุงเทพค่ะ รวมทั้งการลงทุนจากนักวิเคราะห์ของเรานะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ รายการ Corporate Insight จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับ ซี อี โอ ท่านไหน รวมทั้งคำแนะนำจากโบรกเกอร์ไหนนะคะ ต้องติดตามค่ะ และให้ทุกการลงทุนของคุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ